สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้จะเป็นการทบทวนความรู้ในหัวข้อที่สอง นั่นคือการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะอธิบายผ่านการทำโจทย์ตัวอย่างต่อไปนี้ ถ้าคุณนนนี่ซื้อกระทะไฟฟ้าเป็นเงิน ห้าร้อย บาท และซื้อ iPad เป็นเงิน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท โดยจะต้องจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินที่ซื้อไปหรือที่จ่ายไป จงหาว่าคุณนนนี่ต้องจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มทั้งหมดกี่บาท วิธีคิดภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะคิดมาจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินที่ซื้อไป ซึ่งความหมายของ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือ เจ็ด ส่วน หนึ่งร้อย ส่วนของก็แปลว่าเป็นการคูณ จำนวนเงินที่ซื้อไปก็คือ ห้าร้อย บวก หนึ่งหมื่นแปดพัน โดยในการคำนวณเราก็จะคิดตัวเลขผลรวมในวงเล็บก่อน ก็จะได้ออกมาเป็น หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ก็นำ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย มาคูณกับ เจ็ด แล้วก็หารด้วย หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาก็คือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาท นั้นคำตอบก็คือข้ององูนั่นเอง สำหรับในตัวอย่างที่สอง ถ้าครูนายซื้อกระทะไฟฟ้าเป็นเงิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ซื้อ iPad สองหมื่นสามพัน บาท และได้รับส่วนลดเป็นจำนวนเงิน สองร้อยห้าสิบ บาท โดยยังต้องจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินที่ซื้อไปหรือจ่ายไป ให้หาว่าครูนายจะต้องจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มเป็นจำนวนเงินกี่บาท เช่นเดียวกับในข้อที่หนึ่ง ภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะคำนวณมาจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินที่ซื้อไปหรือจ่ายไป นั่นก็คือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เจ็ด ส่วน หนึ่งร้อย ของก็คือคูณกับจำนวนเงินที่ต้องจ่าย นั่นก็คือ เจ็ดร้อยห้าสิบ บวก สองหมื่นสามพัน แต่ในกรณีนี้มีการให้ส่วนลด เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาส่วนลดนั้นมาลบออก ก่อนที่จะไปคำนวณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากนั้นวิธีการคำนวณเราก็คิด ผลของในวงเล็บก่อน ซึ่งก็จะออกมาเป็น สองหมื่นสามพันห้าร้อย แล้วก็เอามาคูณด้วย เจ็ด หารด้วย หนึ่งร้อย ผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะมีค่าเป็น หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า บาท ซึ่งก็จะตรงกับข้อคอควาย ดังนั้นเราจะเห็นว่าในการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่ม กรณีที่มีส่วนลด เราจะต้องนำส่วนลดนี้ไปลบออกจากราคาทั้งหมดก่อน แล้วจึงค่อยนำมาคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับเรื่องสุดท้ายที่จะทบทวนความรู้ให้ ก็จะเป็นเรื่องของการอ่านตีความเงื่อนไขพิเศษที่กำหนดให้ โดยจะอธิบายผ่านตัวอย่างดังต่อไปนี้ ในตัวอย่างที่หนึ่ง ถ้าข้อกำหนดของกรมสรรพากรมีอยู่ว่า ผู้มีรายได้จะได้รับการลดหย่อนภาษีที่เป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ความหมายของเงื่อนไขนี้ก็หมายความว่า ถ้าเราจะคิดค่าลดหย่อนภาษีที่เป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัว ก็ให้ไปคำนวณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ซึ่งถ้าผลการคำนวณออกมาว่า มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งแสน นั่นก็หมายความว่าจะได้รับการลดหย่อนอยู่ที่ หนึ่งแสน แต่หากไปคำนวณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้แล้ว ออกมาน้อยกว่า หนึ่งแสน ก็จะได้รับการลดหย่อนอยู่ที่ค่าที่คำนวณได้นั่นเอง พูดง่ายๆก็คือถ้าคำนวณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้แล้วออกมาเกิน ก็จะลดหย่อนได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสน แต่ถ้าไม่เกินก็จะได้ตามค่าที่คำนวณออกมา เพราะนั้นตัวอย่างเช่น ถ้าครูวามีเงินได้หรือรายได้อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ตามข้อกำหนดของกรมสรรพากร ครูวาจะได้รับการลดหย่อนภาษีที่เป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวอยู่ที่กี่บาท เพราะนั้นการที่จะได้รับลดหย่อนภาษีเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวนั้นอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ นั้นเราต้องคำนวณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ออกมาก่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ห้าสิบ ส่วนร้อย ของก็คือคูณ คูณกับรายได้หรือเงินได้ของครูวานั่นก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งความหมายของ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็รู้กันอยู่แล้วมันก็คือเศษหนึ่งส่วนสองหรือครึ่งหนึ่งของรายได้ทั้งหมดนั่นเอง เพราะฉะนั้นครึ่งหนึ่งของ แสนห้าก็คือเอาสองไปหารก็จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งผลของการคำนวณนี้ ออกมาแล้วจะมีค่าน้อยกว่า หนึ่งแสน นั่นก็แปลว่า การลดหย่อนภาษีที่เป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวก็จะลดหย่อนได้ตามที่คำนวณ นั่นก็คือ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เพราะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือข้อคอควายนั่นเอง ถัดมา ใช้ข้อกำหนดเดียวกันว่าคนที่มีรายได้จะได้รับการลดหย่อนภาษีที่เป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัว อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน เพราะฉะนั้นถ้าครู เอ มีเงินได้หรือรายได้อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ถามว่าครู เอ จะได้รับการลดหย่อนภาษีที่เป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวอยู่ที่กี่บาท เพราะนั้น การลดหย่อนภาษีที่เป็นค่าใช้จ่ายเราจะลดหย่อนได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ นั้นเราก็คำนวณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ของครู เอ ก็จะอยู่ที่ ห้าสิบ ส่วน หนึ่งร้อย ของก็คือคูณรายได้ของครู เอ ก็คือ สองแสนห้าหมื่น หรือความหมาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือครึ่งหนึ่ง เพราะนั้นก็เอาสองไปหารรายได้ทั้งหมดก็จะตกอยู่ที่ หนึ่งแสน สองหมื่น ห้าพัน เมื่อไปเทียบกับ หนึ่งแสน ปรากฏค่านี้มากกว่า หนึ่งแสน นั่นก็หมายความว่าจะลดหย่อนได้แค่สูงสุด ก็คืออยู่ที่ หนึ่งแสน บาท คำตอบในที่นี้ตัวเลือกไม่มี เพราะฉะนั้นก็จะเพิ่มให้อีกหนึ่งตัวก็คือ หนึ่งแสน บาท นั่นแปลว่าเราต้องตอบข้อจอจานนั่นเอง ในตัวอย่างถัดไป หากกรมสรรพากรมีการกำหนดตารางค่าลดหย่อนของรายการอื่นๆเป็นดังนี้ รายการแรกก็คือ ประ ประกันสังคม จะสามารถลดหย่อนได้ตามจ่ายจริง แต่ไม่เกิน เก้าพัน บาท ในส่วนของเบี้ยประกันชีวิต ก็จะลดหย่อนได้ตามจ่ายจริง แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ในส่วนของเบี้ยประกันสุขภาพของตัวเอง ก็จะลดหย่อนได้ตามจ่ายจริง แต่สูงสุดไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาท ในส่วนของกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ หรือ เอส เอฟ เอฟ อันนี้ก็จะลดหย่อนได้ตามจ่ายจริง แต่ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมด และรายการสุดท้ายก็คือ เงินบริจาคเพื่อสาธารณประโยชน์ ตัวอย่างเช่นบริจาคเพื่อการศึกษาหรือบริจาคให้กับโรงพยาบาล จะสามารถนำไปลดหย่อนได้เป็น สองเท่าของจำนวนเงินที่เราบริจาคไป ให้นำตารางนี้มาตอบคำถามต่อไปนี้ นั่นก็คือ ถ้านาย เอ จ่ายค่าประกันสังคมไป หนึ่งหมื่น บาท ถามว่านาย เอ จะลดหย่อนได้กี่บาท ในส่วนของค่าประกันสังคมนั้น กำหนดว่าจะสามารถลดหย่อนได้ตามที่จ่ายไปจริง แต่ต้องไม่เกิน เก้าพัน นั่นแปลว่าจะลดหย่อนได้สูงสุดอยู่ที่ เก้าพัน ในเคสของนาย เอ ซึ่งจ่ายไป หนึ่งหมื่น บาท เราพบว่ามันจะมีค่ามากกว่า เก้าพัน เพราะนั้นสูงสุดของการลดหย่อนในเคสนี้ก็จะอยู่ที่ เก้าพัน บาทเท่านั้น คำถามถัดมา ถ้านาย เอ จ่ายประกันสังคมไป แปดพันห้าร้อย บาท นาย เอ จะได้รับการลดหย่อนกี่บาท ในกรณีนี้ นาย เอ จ่ายประกันสังคมไป แปดพันห้าร้อย บาท สูงสุดลดหย่อนได้ที่ เก้าพัน เพราะฉะนั้นมันมีค่าไม่เกิน เก้าพัน ในเมื่อไม่เกิน เก้าพัน ก็จะต้องลดหย่อนตามจ่ายจริง นั้นสำหรับข้อนี้นาย เอ ก็จะได้รับการลดหย่อนอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย ถัดมา นาย บี ซื้อเบี้ยประกันสุขภาพไป สองหมื่น บาท นาย บี จะได้รับการลดหย่อนกี่บาท ในส่วนของประกันสุขภาพ เราจะพบว่าเราจะลดหย่อนได้สูงสุดอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ในกรณีที่เกินก็จะลดหย่อนได้แค่ สองหมื่นห้าพัน แต่ถ้าไม่เกินซึ่งเคสนี้จ่ายประกันสุขภาพไปไม่เกิน เพราะฉะนั้นก็จะลดหย่อนได้ตามที่จ่ายจริง นั่นก็คือ สองหมื่น บาท แต่หากนาย บี ซื้อประกันสุขภาพไป สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาท จะเห็นว่าก็จะเกินที่เขากำหนดก็คือเกิน สองหมื่นห้าพัน เพราะฉะนั้นส่วนที่ซื้อเกินไปก็จะลดหย่อนไม่ได้ ก็แปลว่านาย บี ก็จะได้รับการลดหย่อนอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ส่วนของนายซีที่บริจาคทุนการศึกษาไป สองพัน บาท ในเคสของทุนการศึกษา เราสามารถลดหย่อนได้ สอง เท่า เพราะฉะนั้นบริจาคไป สองพัน ก็จะได้รับการลดหย่อนก็คือ สองพัน คูณกับ สอง เท่า ก็คือคูณ สอง ก็จะได้อยู่ที่ สี่พัน บาท ในส่วนของ นายดีซึ่งมีรายได้ทั้งปีอยู่ที่ ห้าแสน เอาเงินนั้นไปซื้อกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ ซะ เจ็ดหมื่น บาท ถามว่านายดีจะได้รับการลดหย่อนกี่บาท ในส่วนของการซื้อ กองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ เราจะได้รับการลดหย่อนตามจ่ายจริง แต่ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ เพราะนั้นก่อนอื่นเราต้องคำนวณก่อนว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้นั้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นั้นมีค่าเท่าไหร่ ก็จะเป็น สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย ของรายได้ก็คือ ห้าแสน ก็จะพบว่าออกมามีค่าคืออยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งในเคสนี้นายดีซื้อไปที่ เจ็ดหมื่น บาท เพราะฉะนั้นก็จะไม่เกิน เมื่อไม่เกินนายดีก็จะได้รับการลดหย่อนอยู่ที่ ค่าที่ซื้อไปนั่นก็คือ เจ็ดหมื่น บาท ในส่วนของคำถามสุดท้าย ถ้านายดีมีเงินรายได้อยู่ที่ สี่หมื่น บาทต่อเดือน แล้วเอาไปซื้อกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พัน บาท ถามว่านายดีจะได้รับการลดหย่อนเคสนี้กี่บาท ในเคสนี้รายได้ที่บอกมา เป็นรายเดือน เพราะนั้นเราต้องคำนวณรายได้ทั้งปี ก็คือเอา สี่หมื่น มาคูณกับ สิบสอง ก็จะอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่น จากนั้น เราต้องมาคิดคำนวณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งปี ก็จะอยู่ที่ สิบห้า ส่วนด้วย หนึ่งร้อย คูณกับรายได้ทั้งปีก็คือ สี่แสนแปดหมื่น ก็จะมีค่าอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพัน บาท แต่ปรากฏว่าเงินที่เอาไปซื้อกองทุนอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พัน ซึ่งมีค่ามากกว่าหรือซื้อไปเกินที่จะ หักได้ เพราะฉะนั้นก็จะหักได้อยู่ที่ค่าสูงสุดนั้น นั่นก็คืออยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพัน บาทนั่นเอง ทั้งหมดนี้ก็จะเป็น ในส่วนของความรู้พื้นฐานที่จำเป็นที่จะนำไปใช้ในส่วนของการคำนวณภาษีเงินได้ การคำนวณค่าไฟฟ้า และการคำนวณค่าน้ำประปาต่อไป สวัสดีค่ะ